ครูนิวสอนภาษาไทยสวัสดีครับ วันนี้ครูนิวมานำเสนอใบงานออนไลน์มาตราตัวสะกดครับ เป็นอีกหนึ่งมาตรานะครับ ก็คือมาตรากลหรือแม่กนนั่นเอง ดูจากรูปภาพเดาได้ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ มีรูปหนูอยู่ก็คือคำที่ออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดนั่นเอง แต่สำหรับใบงานใบนี้จะมีเฉพาะที่เป็นนอหนูจริงๆสะกดนะครับ ส่วนไม่ตรงมาตราเราจะแยกไว้อีกใบงานอีกชุดหนึ่งนะครับ มาพร้อมกับ เนยแข็งด้วยนะครับ เพราะว่าในการ์ตูนก็คือเนยแข็งก็จะเป็นของชอบของหนูเลยนะครับ ไปดูตอนที่หนึ่งกันเลยครับ ตอนที่หนึ่งเติมคำมาตรากลในบทกลอนให้ถูกต้อง เติมคำมาตรากลในบทกลอนให้ถูกต้อง ไปดูกันก่อนนะครับ ว่ามีคำว่าอะไรให้มาบ้าง อ่านเขียน อ่านเขียน งาน งาน บ้าน บ้าน โรงเรียน โรงเรียน บาน บาน วันหยุด วันหยุด นักเรียน นักเรียน ขยัน ขยัน จาน จาน และสุดท้าย เรียน เรียน นะครับ อันนี้เป็นบทกลอน ไหนเราลองดูซิ บรรทัดที่หนึ่ง จุดจุดจุด ไป จุดจุดจุด จุดจุดจุด ไป จุดจุดจุด อะไรไปอะไรครับ ครูนิวใบ้ให้คำแรกอ่ะ นักเรียนครับ นักเรียนไปอะไรดี ไปอ่านเขียน ไปงาน ไปบ้าน ไปโรงเรียน น่าจะเป็นไปโรงเรียนเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่าเราวางลงไปแล้วอยากจะเปลี่ยนใจเราก็สามารถเอามันออกไปก่อนได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าเราใส่เป็นนักเรียนไปโรงเรียนก่อนแล้วกันนะครับ นักเรียนไปโรงเรียนมันจุดๆๆอย่างตั้งใจ เมื่อเป็นบทกลอนเนี่ยคำคล้องจองก็มีความสำคัญมากๆนะครับ วรรคแรกลงท้ายด้วยคำว่าเรียนออกเสียงเอียนเอียน ดังนั้นช่องว่างตรงนี้ที่หายไปก็ต้องเป็นคำที่ ออกเสียงเอียนเอียนเหมือนกันนะครับ นักเรียนไปโรงเรียนหมั่น หมั่นเรียนอย่างตั้งใจ ก็ได้นะ หรือว่ามีคำอื่นที่เหมาะสมกว่าไหมครับ ใส่เรียนเข้าไปก่อนก็ได้ครับ หมั่นเรียน เอ๊ะ แต่ว่า เรียนกับเรียนเนี่ย ปกติคำคล้องจองเนี่ยเราจะไม่ใช้คำเดิมเนาะ ดังนั้นเรียนเนี่ยเอาออกไปก่อน ดังนั้นก็จะเหลือแค่คำเดียวที่ออกเสียงเอียนเอียนนั่นก็คืออ่านเขียนนะครับ นักเรียนไปโรงเรียนมันอ่านเขียนอย่างตั้งใจเห็นไหมครับ นอกจากจะคล้องจองกันแล้ว ความหมายก็ไปในทางเดียวกันด้วยนะครับ ภาคเพียรจุดๆๆรู้ไว ภาคเพียรจุดๆๆรู้ไว ภาคเพียรอะไรครับ ภาคเพียรงานรู้ไว ภาคเพียรบ้านรู้ไว ก็ไม่ได้ความหมายเนาะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ คำคล้องจองในในบทกลอนเนี่ยมันจะมีระหว่างวรรคแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือวรรคหน้า อันนี้คือวรรคหลัง อันนี้คำว่าเรียนกับคำว่าเขียนเนี่ยคือคำคำคล้องจองระหว่างวรรค แต่ทีนี้มันจะมีคล้องจองภายในวรรคด้วยนะ คุณนิวใบ้ให้อย่างเช่นคำว่าเพียรเนี่ยครับ คำว่าเพียรคำที่จะมาเติมตรงช่องว่างเนี้ยต้องคล้องจองกับคำว่าเพียร นั่นหมายถึงว่าก็ต้องออกเสียงเอียนเอียนเหมือนกันใช่ไหมครับ เหลืออยู่แค่คำเดียวเท่านั้นแหละที่ออกเสียงเอียนเอียนนั่นก็คือคำว่า เรียนนะ ภาคเพียรเรียนรู้ไวเห็นไหมเรียนรู้ก็สมบูรณ์พอดีเลย เพียรก็คล้องจองกับเรียนด้วยนะครับ ภาคเพียรเรียนรู้ไว เอาใจใส่ในการจุดๆ เอาใจใส่ในการอะไรครับ ในการงาน ในการบ้าน ในการจานอันนี้น่าจะไม่ใช่ ในการบานก็น่าจะไม่ใช่นะอ่ะ ลองสมมติลองเอาคำว่าการบ้านใส่ลงไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าเด็กๆก็จะมีมีการบ้านที่ต้องทำที่บ้านนะครับ เอาใจใส่ในการบ้าน ทีนี้จุดๆช่วยพ่อแม่ อะไรช่วยพ่อแม่ดีครับ ถึงจะมีความหมายที่ดี งานช่วยพ่อแม่ก็ไม่น่าจะใช่ วันหยุดช่วยพ่อแม่ได้ หรือขยันช่วยพ่อแม่ก็ได้ ใช่ไหมครับอ่ะสมมติว่าเอาวันหยุดละกัน วันหยุดช่วยพ่อแม่ ช่วยดูแลทำงาน ทำงานอะไรล่ะ ทำงาน งานงาน อืม ก็ไม่ได้ งานบานก็ไม่มีความหมาย งานขยันเหรอ มันจะมีสัมผัสระหว่างบทนะครับ คือตรงนี้ มันจะต้องเป็นคำที่คล้องจองกันนะครับ เราเติมคำว่าบ้านไป ดังนั้นคำที่จะต้องเติมในช่องว่างตรงนี้ ก็ต้องออกเสียงอ่านอ่านเหมือนกันเหมือนกันนะครับ ทีนี้มันก็เหลือคำที่ อืม หรือว่าคุณว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่คำว่าบ้านก็ได้ งั้นเอาคำว่าบ้านออกไปก่อน สมมุติว่าคุณแทนตรงนี้เป็นการงาน เอาใจใส่ในการงาน วันหยุดช่วยพ่อแม่ช่วยดูแลทำงาน บ้าน แบบนี้ความหมายดีกว่า ใช่ไหมครับ ลองอ่านดูนะ นักเรียนไปโรงเรียน มันอ่านเขียนอย่างตั้งใจ ภาคเพียรเรียนรู้ไว เอาใจใส่ในการงาน วันหยุดช่วยพ่อแม่ ช่วยดูแลทำงานบ้าน เห็นไหมครับ งานกับบ้านก็คล้องจองกันด้วย ทีนี้ก็จะต้องสัมผัสกันไปอีกนะ ตรงนี้ บ้านก็จะต้องสัมผัสกับตรงนี้และตรงนี้ จุดๆๆล้างชาม ชาม อืม น่าจะเติมอะไรครับ ชามบาน ชามขยัน หรือชามจาน ชามจานเนาะ ล้างชามจาน จานก็คล้องจองกับบ้านตรงนี้เห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้อีกคำหนึ่งที่ต้องออกเสียงอ่านๆก็คือแสนเบิก นี่ก็ง่ายแล้ว เพราะว่าก็คือเบิกบานนะครับ เบิกบาน บ้านสุขเอ่ย ดังนั้นคำที่เหลือก็น่าจะใส่ตรงนี้ ขยัน ล้างชามจาน ใช่ไหมครับ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจ อ่านพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม นักเรียนไปโรงเรียน หมั่นอ่านเขียนอย่างตั้งใจ ภาคเพียรเรียนรู้ไว เอาใจใส่ในการงาน วันหยุดช่วยพ่อแม่ ช่วยดูแลทำงานบ้าน ขยันล้างชามจาน แสนเบิกบาน บ้านสุขเอ่ย มีตรงไหนที่ควรจะแก้ไขไหมครับ ถ้าเห็นว่าเรียบร้อยแล้ว ครูนิวขอไปต่อตอนที่สองเลยนะ เอาละตอนที่สอง โจทย์บอกว่าเติมคำคล้องจองมาตรากลให้ถูกต้อง คำที่ให้มาเป็นคำมาตรากลหมดเลย ข้อที่หนึ่งอ่านว่า ปูน ข้อที่สองอ่านว่า เห็น ข้อที่สามอ่านว่า โหน ข้อที่สี่ ปล้น ข้อที่ห้างานบ้าน และข้อที่หก ก้อนหิน อ่า ทีนี้คำคล้องจองก็คือต้องออกเสียงสระและตัวสะกดเดียวกันใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าอ่ามันเป็นมาตรากลหมดอยู่แล้ว ไปดูตัวเลือกครับ ปูน ปูนก็คำที่คล้องจองกับคำว่าปูนก็ต้องออกเสียงอูนอูนเนาะ นะ ปูน กับปาน หรือปูนกับพูนครับ ปูนกับพูน ใช่ เพราะออกเสียงสระอูและนอนหนูสะกดนะ ไม่ต้องคำคล้องจองเนี่ย ถ้าเป็นคำคล้องจองธรรมดาแบบนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องความหมายเลย ความหมายมันจะไม่เกี่ยวข้องกันก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในบทกลอนเนี้ย เมื่อกี้ที่เราทำเนี่ยจะต้องสนใจเรื่องความหมายนิดนึงนะครับ ต่อไปข้อที่สอง คำว่าเห็น เห็นคำที่คล้องจองกับคำว่าเห็นก็ต้องออกเสียง เอ็น เอ็น ใช่ไหม ออกเสียงเอะและสะกดด้วยนอหนู เห็นกับเย็น หรือเห็นกับชัดครับ บางคนสับสนไปเลือกเห็นชัดใช่ไหม เพราะว่าสนใจที่ความหมาย ครูนิวบอกแล้วนะครับว่าคำคล้องจองไม่ได้สนใจที่ความหมาย แต่สนใจที่เสียง เห็นคล้องจองกับเย็น เห็นกับเย็น คล้องจองก็คือมีเสียง อ่า คล้องจองกัน เห็นเสียง เอ็น เอ็น เย็นก็เสียง เอ็น เอ็น เหมือนกันนะครับ ข้อสาม โหน โหน ต้องเป็นเสียงโอนโอนเนาะ โหนกับห้อย หรือโหนกับโคนครับ ถึงตรงนี้หลายคนไม่สับสนไม่ถูกหลอกแล้วเนาะ ไม่มีใครเลือกห้อยใช่ไหม แม้ว่าโหนกับห้อยจะมีความหมายคล้ายๆกัน แต่เราไม่สนใจความหมาย เราสนใจที่เสียงนะครับ คำคล้องจองดังนั้นโหนกับโคน จริงๆแล้วคำที่คล้องจองกับคำว่าโหนเนี่ยมีอีกเยอะมากๆเลย ไม่ใช่แค่คำว่าโคนเนาะ โยน โอน โพน โกน ได้หมดเลยนะครับ แต่นี้เราเลือกจากตัวเลือกนะ ต่อไปข้อที่สี่ คำว่าปล้น ปล้นออกเสียงอนอนใช่ไหม ออกเสียงอนอน ไปดูครับ ปล้นกับจี้ หรือปล้นกับค้นครับ ปล้นกับค้นเนาะ คล้องจองเสียงอ้นอ้นเหมือนกันนะครับ ปล้นกับค้น ต่อไปงานบ้าน งานบ้านลงท้ายด้วยคำว่าบ้าน คำที่คล้องจองกับคำว่าบ้าน ก็ต้องเป็นเสียงอานอานนะ มีคำว่าอ่านเขียนและคำว่าล้างจานครับ งานบ้านล้างจาน หรืองานบ้านอ่านเขียนครับ อ่า ไม่ถูกหรอกนะ ไม่เลือกงานบ้านล้างจานนะ แต่เราเลือกงานบ้านอ่านเขียน เพราะว่าบ้านออกเสียงอ่าน และคำว่าอ่านก็ออกเสียงอ่านเนาะ คล้องจองกัน และสุดท้ายครับ ข้อที่หก คำว่าก้อนหิน ก้อนหินลงท้ายด้วยคำว่าหินต้องเป็นเสียงอินอิน ก้อนหินกับก้อนกรวด หรือก้อนหินกับดินทรายครับ ก้อนหินกับดินทรายเนาะ เพราะว่าหินกับดินคล้องจองกันนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครได้รับใบงานนี้ไปแล้วเป็นแบบ พี ดี เอฟ ปริ้นออกมาเขียนก็เติมคำอื่นที่ถูกต้องได้เหมือนกันไม่จำกัดคำตอบที่ต้องเหมือนครูนิวแบบนี้นะครับ ต่อไปตอนที่สาม ตอบปริศนาคำทายมาตรากลให้ถูกต้อง หมายความว่าคำตอบของทุกข้อนี้จะต้องเป็นคำที่สะกดด้วยนอหนูนะครับ ไปอ่านปริศนาคำทายทีละข้อกันดีไหม ข้อที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ฉันคืออะไร คนอาศัยอยู่ อืม ลองคิดคำตอบไว้นะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตอบนะครับ ต่อไปอ่านข้อที่สองครับ ฉันคือเส้นทาง ราดยางยาวไกล อืม ข้อที่สามครับ ฉันคืออะไร คนใช้ตักข้าว จะเห็นว่าครูนิวให้อ่านคำถามก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ฝึกทักษะการอ่านแบบซ้ำๆหลายๆรอบนะครับ อย่าเพิ่งไปคิดถึงคำตอบนะ ข้อที่สี่ ฉันคืออะไร คนใช้ขบเคี้ยว อืม ต้องมั่นใจว่าเราอ่าน อ่านคำถามได้ถูกต้องนะ ไม่งั้นเราก็จะคิดคำตอบไม่ได้ และข้อสุดท้ายครับ ฉันคืออะไร ตัวใหญ่คล้ายเป็ด เอาละครับ ถ้าทุกคนอ่านคำถามได้แล้ว ทีนี้ลองมาตอบกันดูนะครับ ข้อที่หนึ่ง ฉันคืออะไร คนอาศัยอยู่ คนอาศัยอยู่ที่ไหนอะ ที่บ้านใช่ไหม และบ้านก็สะกดด้วยนอหนู อุ้ย คำไหนคือคำว่าบ้านล่ะครับ เขียนให้ถูกนะ บออานอบาน บออานอบานไม่เอกบาน บออานอบานไม่โทบ้าน นี่ ต้องเขียนให้ถูกด้วยนะ ครูนิวรู้ว่าทุกคนรู้คำตอบแหละ แต่ว่าเวลาที่ต้องเขียนลงไปก็ต้องเขียนตอบให้ถูกด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นความหมายคนละอย่างเลยนะ บาน ก็คือดอกไม้บาน หรือบานประตูใช่ไหม บาน บานตัวนี้ไม่มีความหมายใช่ไหมครับ บ้านเนี่ยคือที่ที่เราอาศัยอยู่ถูกต้อง ต่อไปข้อที่สอง ฉันคือเส้นทางราดยางยาวไกล พวกเราคิดว่าอะไรครับ ต้องสะกดด้วยนอหนูนะ มีคำว่าถนน ทาง แล้วก็ปูนให้เลือกครับ ถ้าเกิดว่าไม่บังคับว่าต้องสะกดด้วยนอหนู ตอบคำว่าทางก็ถูกเนาะ แต่อันนี้เขาบังคับว่าต้องสะกดด้วยมาตรากลนอหนู ดังนั้นก็ต้องตอบถนน ถนน ต่อไปข้อสาม ฉันคืออะไรคนใช้ตักข้าว อันนี้ไม่น่าจะยาก ตอบได้ใช่ไหมครับ คืออะไรครับ ช้อน นี่มีสามตัวเลือกช้อนสะกดยังไงอ่าไหนเราลองสะกดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ชอนชอน ชอนชอน ไม้เอกช่อน ชอนชอน ไม้โทช้อน ชอน ช่อน ช้อน ดังนั้นช้อนคือคำไหนครับ คำที่สามที่ใส่ไม้โทเนาะ ชอนชอน ไม้โทช้อนนะครับ เอาไว้ตักข้าว ต่อไปข้อสี่ ฉันคืออะไร คนใช้ขบเคี้ยว เราใช้อะไรเคี้ยวอาหารครับ ใช้ปากหรือเปล่า <laughs> คิดดูดีๆนะ เราไม่ได้ใช้ปาก แต่เราใช้อวัยวะที่อยู่ในปาก นั่นก็คือฟัน ฟัน ฟันเขียนยังไงล่ะ คำไหนกันแน่ที่อ่านว่าฟัน ปากเนี่ยตัดออกไปเลยเนาะ ฟัน ลองสะกดคำว่าฟันสิครับ หนึ่ง สอง สาม ฟออะนอฟัน ฟอ ตัวไหนคือตัวฟอครับ ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สอง ตัวที่สองเนาะ เพราะว่าตัวที่หนึ่งคือฝอ ฝอฝา ฝออะนอฝัน อันนั้นจะเป็นฝันเวลาที่เรานอนหลับเนาะ ฟัน ฟัน ข้อสุดท้ายครับ ฉันคืออะไรตัวใหญ่คล้ายเป็ด คล้ายๆกับเป็ดแต่ตัวใหญ่กว่าเป็ดคืออะไรครับ พวกเรารู้จักไหม มันสามารถส่งเสียงดังได้นะ บางบ้านเนี่ยเลี้ยงไว้เพื่อปลุกตอนเช้า <laughs> แทนสุนัข มันคืออะไรครับ มีสามตัวเลือก แต่ว่าตัวเลือกที่ชัดเจนที่สะกดด้วยมาตรากลหรือนอหนูก็คือห่าน ห่านจะว่าไปสามตัวเลือกนี้ก็คล้ายกับเป็ดหมดเลยเนาะ หงส์ ห่าน แล้วก็เหยี่ยว แต่ที่คล้ายกับเป็ดมากที่สุด แล้วก็ตัวใหญ่ แล้วก็สะกดด้วยนอหนูก็คือห่านนะครับ ห่าน เดี๋ยวมาตรวจทีเดียวนะว่าถูกต้องหรือเปล่า ต่อไปตอนที่สี่ครับ โอ้โห ใบงานนี้มีหลายตอนมากๆเลย ได้ฝึกหลายทักษะเลยนะครับ ตอนที่สี่เติมคำมาตรากลลงในประโยคให้ถูกต้องนะ มีรูปภาพมาใบ้ด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่ง ผีจุดๆๆหนึ่งกำลังวางแผนหลอกคนที่เดินไปมา ผีอะไรหนึ่งไปดูตัวเลือกสิ ผีคนหนึ่ง ผีตัวหนึ่ง หรือผีตนหนึ่งครับ โจทย์กำหนดว่าต้องเป็นคำมาตรากลเนาะ ดังนั้นคำว่าตัวเนี่ยไม่ได้สะกดด้วยนอนหนู เราไม่เลือก เราไม่เรียกว่าผีตัวหนึ่งด้วย เราเรียกว่าผีคนหนึ่ง หรือว่าผีตนหนึ่งครับ ผีตนหนึ่งเนาะ พูดผีปีศาจพ่อมดฤาษี เราใช้คำว่าตนนะครับ ต่อไปข้อที่สอง ขวานฟ้าหน้าดำ มีจุดๆๆดำที่ใบหน้า พวกเราเคยอ่านหรือว่าเคยดูเรื่องนี้ไหมครับ เป็นนิทานพื้นบ้านของไทยเนาะ ขวานฟ้าหน้าดำเขาจะมีแบบสีดำๆติดอยู่ที่หน้า ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะ แบบล้างไม่ออก เรียกว่าอะไรครับ ปออานอปาน ปออานอปานไม่เอกปาน ปออานอปานไม่โทป้าน ปานเนาะ ปานดำ มันคือปานดำนะครับ ปานเนี่ยอาจจะเป็นสีดำ สีแดง สีขาวก็ได้ ใครมีปานบ้างครับ <laughs> อยู่ตรงอวัยวะส่วนไหน มันสามารถขึ้นได้ทุกอวัยวะในร่างกายเลยเนาะ ภายนอกนะครับ ดังนั้นตอบปออานอปานนะ ต่อไปข้อสาม เจ้าตูบแอบไปนอนแช่ในบ่อจุดๆๆมา ดูในรูปเห็นไหมครับ สีน้ำตาลที่เปื้อนไปตามตัวของเจ้าตูบ หรือสุนัขตัวนี้คืออะไรครับ โคลน โคลน ออกเสียงให้ถูกต้องนะ เพราะมีผลต่อการเขียน ถ้าเราออกเสียงว่าโคน เราจะเลือกตัวที่หนึ่ง ถ้าเราออกเสียงว่าโครน เราจะเลือกตัวที่สอง แต่ถ้าเราออกเสียงว่าโคลน เราจะเลือกตัวที่สาม เห็นไหมครับว่าการออกเสียงหรือการพูดเนี่ยมีผลต่อการเขียนมากๆเลย ถึงแม้ว่าเราพูดว่าบ่อโคลน บ่อโคลน เราจะเข้าใจก็จริง แต่ว่าเวลาที่เขียนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ฝึกพูดให้ถูกต้อง เวลาที่เขียนก็จะมีปัญหา มีใครสับสนไหมว่าเลือกข้อไหน ถ้าใครที่ออกเสียงถูกต้องอยู่แล้วก็จะไม่สับสนเลย เพราะว่ามันคือโคลน โคลนเป็นเสียง ควบกล้ำลอลิงนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ จุดๆๆปากเป็ดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ออกลูกเป็นไข่ ตัวนี้พวกเรารู้จักไหมครับ นี่ปากแบนๆเหมือนเป็ดเลยนะครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะ ปกติสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเนี่ยจะออกลูกเป็นตัวเนาะ อย่างเช่นมนุษย์ หมาแมวอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าตัวเนี้ยครับมันพิเศษ มันเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม มีขนเป็นเส้น แต่ว่าออกลูกเป็นไข่ <laughs> เหมือนเป็ดเลย มันคืออะไรครับ อ่า ลองสะกดตัวเลือกนะ ตออุนอตุน ตออุนอตุนไม่เอกตุน ตออุนอตุนไม่โทตุ้น สัตว์ตัวนี้เรียกว่าตุ่นปากเป็ดครับ ตุ่นปากเป็ด ตุ่นคือตัวไหน เติมไม้เอกเนาะ ตออุนอตุนไม่เอกตุน ตุ่นปากเป็ดนะครับ ข้อที่ห้า จุดๆๆคือผลไม้ชนิดหนึ่งที่สามารถนำไปทำไวน์ได้ อ่า พวกเรารู้จักไวน์ไหมเอ่ย เป็นเครื่องดื่ม <laughs> ชนิดหนึ่งเนาะสำหรับผู้ใหญ่ คือคำว่าอะไรครับ ทุเรียนองุ่นมะยม เนี่ย <laughs> มะยมเนี่ยสามารถทำไวน์ได้นะ แต่ว่าเสียดายที่มะยมไม่ได้สะกดด้วยมาตรากลเนาะ ดังนั้นเหลือแค่ทุเร-ทุเรียนกับองุ่น พวกเราคิดว่าอันไหนนะที่สามารถทำไวน์ได้ ทุเรียนเหรอ คุณนิวไม่แน่ใจนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ได้ยินว่าองุ่นมากกว่านะ ที่ทำเป็นไวน์ได้นะครับ <laughs> ทุเรียนทำเป็นไวน์เหรอ <laughs> กลิ่นมันคงแปลกมากเลยใช่ไหมครับ ข้อหก เราไปจุดๆๆตอนเย็นที่วัดในวันสำคัญทางศาสนา มีรูปใบ้ให้คือรูปเทียน คิดออกไหมครับ เราไปทำอะไรตอนเย็นที่วัดครับ ไหว้พระทำบุญหรือว่าเวียนเทียน จริงๆทำได้หมดเลย แต่ว่าที่น่าจะเป็นมากที่สุด น่าจะถูกต้องมากที่สุดคือเวียนเทียนเนาะตอนเย็นนะครับ ข้อเจ็ดครับ เปิดผ้าจุดๆแล้วเอาผ้าห่มปลอกจุดๆไปซัก โอ้ยมีรูปภาพใบ้ไว้ชัดเจนมากเลยครับ ผ้าอะไรครับเนี่ยอยู่ที่หน้าต่าง ผ้าม่าน ผ้าม่าน ออกเสียงให้ชัดนะ ทีนี้มาเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ เหมือนเดิมลองสะกดคำตอบที่เขาให้มา มออานอมาน มออานอมานไม่เอก ไม่เอกมานหรือเปล่า อ่า อย่าลืมนะ มอม้าเป็นอักษรต่ำ อักษรต่ำพอใส่ไม้เอกแล้วเสียงมันจะกระโดดสูงขึ้น ดังนั้น มออานอมานไม่เอก ม่าน ม่านนะ มออานอมานไม่โทมาน มาน ม่าน มาน ดังนั้นคำที่ออกเสียงว่าผ้าม่านคือคำที่สองนะครับ เปิดผ้าม่านแล้วเอาผ้าห่มปลอก ปลอกอะไรดูในรูป ปลอกหมอน หมอน คำไหนอ่ะ โอ้อันนี้ง่ายนิดหนึ่ง เพราะว่าตัวเลือกมันแตกต่างกันเลย ที่นอน ผ้าห่ม แล้วก็หมอนนะครับ ที่นอนก็มีนอนหนูสะกดนะ เลือกไหม ปลอกที่นอน <laughs> เรา เราไม่เรียก เราไม่เรียกว่าปลอกที่นอน แต่เราเรียกว่าผ้าปูที่นอนเนาะ ดังนั้นที่ถูกต้องก็จะเป็นปลอกหมอนนะครับ ต่อไปข้อแปดครับ การจุดๆๆจะช่วยให้ดินจุดๆๆซุย การทำอะไรครับ จะช่วยให้ดินจุดๆๆซุย การพรวนดิน พรวนดิน หรือว่าพรวนดินนี่เหมือนกัน ต้องออกเสียงให้ถูกต้อง คำตอบที่ถูกต้องคือ พรวนดิน พรวนดิน ควบกล้ำตัวอะไรครับ รอเรือ ใช่ พรวนดิน จะทำให้ดินเป็นยังไง <laughs> รอโอนอรวน รวนไม่เอกร่วน รวนไม่โทรวน รอเรือก็เป็นอักษรต่ำเหมือนกัน พอใส่ไม้เอก รอโอนอรวนไม่เอกร่วนนะ พวกเราคงไม่สับสนเนาะ เพราะคุณเคยได้ยินเด็กๆบางคนรออัวนอรวน รวนไม่เอกรวน รวนไม่โทร่วนแบบนี้ผิดนะ รออัวนอรวนไม่เอกร่วน ไม่โทรวนนะครับ ร่วนไม่เอกนะครับ รอเรือเป็นอักษรต่ำใส่ไม้เอกแล้วเสียงสูงกระโดดขึ้นเป็นร่วน สุดท้าย โอ้โห ทำใบงานชุดนี้เสร็จต้องเก่งแน่ๆเลย เพราะว่ามีตั้งห้าตอนนะครับ อ่า ตอนที่ห้า ข้อที่หนึ่ง ข้อใดสรุปลักษณะของคำในมาตรากลได้ถูกต้องที่สุด อ่า ถูกต้องที่สุดนะครับ ตอบข้อไหนครับ เราดูที่เสียงเนาะ คำที่มีเสียงเหมือนนอหนูสะกดนะครับ มีนอหนูสะกดก็ถูก มีนอหนูรอลิงรอเรือก็ถูก แต่ว่าที่ถูกต้องที่สุดคือต้องมีเสียงเหมือนนอหนูสะกดนะ ไม่ว่าจะเป็นรอเรือหรือว่าลอลิงเวลาที่มันสะกดในคำไหนก็ตามมันก็จะออกเสียงเหมือนนอหนูสะกด ดังนั้นข้อขอไข่เนี่ยครอบคลุมที่สุดนะครับ ถูกต้องที่สุด ข้อสอง ข้อใดไม่ใช่คำในมาตรากล สังเกตดีๆนะ มีตัวสีแดงอยู่ตรงนี้หรือข้อสอบบางที่เนี่ยก็จะขีดเส้นใต้ให้ทุกคนระวังให้ดี ไม่ใช่ เพราะว่าบางคนไม่ได้สังเกตคำว่าไม่ใช่ เห็นแต่คำว่ามาตรากลก็เลือกคำว่าหินเลยแบบนี้ครับ แต่จริงๆเขาถามว่าคำใดที่ไม่ใช่คำในมาตรากล พูดง่ายๆก็คือคำไหนที่ไม่ได้สะกดด้วยนอหนูนั่นแหละนะครับ ต้องเลือกคอควายนะ เพราะว่าคอควายสะกดด้วยตัวยอยักษ์ คำนี้อ่านว่า ทราย ทรายนะครับ หินดินทราย ข้อสาม หลานเกียจคร้านไม่ทำงานบ้าน มีคำมาตรากลกี่คำ อ่ะ ดูทีละคำนะครับ คำว่าหลานใช่ไหม คำว่าหลานสะกดด้วยนอหนูถูกต้อง คำว่าเกียรติใช่ไหมครับ ไม่ใช่ คำว่าคร้าน อ่ะ นอหนูสะกด คำว่าไม่ ไม่ใช่ คำว่าทำก็ไม่ใช่ คำว่างาน นี่ไง นอหนูสะกด คำว่าบ้านก็นอหนูสะกด ดังนั้นทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สี่คำ ทุกคนเขียนลงไปได้เลยนะ เวลาที่ทำใน อ่า มือถือหรือว่าในกระดาษก็เขียนลงไปแบบนี้เลยให้มันชัดเจนนะครับ มีสี่คำ ดังนั้นเลือกข้อขอไข่นะครับ ต่อไปข้อที่สี่ ข้อใดคือชื่อผลไม้ที่เป็นคำในมาตรากล <laughs> อันนี้ง่ายเนาะ ส้มน้อยหน่าขนุนเป็นผลไม้หมดเลย แต่ว่ามีแค่ชื่อเดียวที่สะกดด้วยนอหนูนั่นก็คือขนุนนะครับ ต่อไปข้อที่ห้า คำในข้อใดเติมตัวสะกดมาตรากลแล้วมีความหมายตรงข้ามกับคำว่าผอม อ่า ความหมายตรงข้ามอย่างเช่น ขาวตรงข้ามกับดำ สูงตรงข้ามกับเตี้ย เร็วตรงข้ามกับช้า ผอมตรงข้ามกับ อ้วน ใช่ไหมครับ ดังนั้นคำไหน อ้วนคือกอไก่ ออ้วน ออ้วน ไม่โทอ้วนเนาะ ข้อที่หกครับ คำในมาตรากลคำใดมีสองความหมาย อ่า อันนี้ต้องคิดดีๆนะ กอไก่คำว่านาน คำว่านานมีกี่ความหมาย คำว่านานก็คือรอนานเนาะ มีหนึ่งความหมาย คำว่าหุ่น หุ่นพวกเรานึกถึงอะไร หุ่นยนต์ใช่ไหม คำว่าคูณ ดูดีๆ คำว่าคูณตัวนี้เนี่ย นอหนูสะกดมันคือดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งคือราชพฤกษ์ เป็นดอกสีเหลืองๆห้อยลงมานะครับ เอ๊ะ คำไหนล่ะ เฉลยคำว่าหุ่นครับ เพราะว่าคำว่าหุ่น นอกจากจะแปลว่าหุ่นยนต์แล้ว อาจจะแปลว่ารูปร่างของเราก็ได้หุ่นดี อย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นคำว่าหุ่นมีสองความหมายนะครับ ครูนิวเลือกคอควาย ข้อเจ็ดครับ จุดๆๆเย็น ควรเติมคำใดแล้วหมายถึงอาหาร กอไก่วออานอวาน วานเย็น ขอไข่วออานอวานไม่เอกว่าน ว่านเย็น หรือคอควาย หอวออานอหวาน หวานเย็น แน่นอน ก็ต้องเป็นหวานเย็นเนาะ ถึงจะเป็นอาหารนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วครับทุกคน ข้อแปด ข้อใดมีความหมายว่าพยายามพูดขอร้อง กอไก่วาน ขอไข่อ้อนวอน คอควายอ่อนหวาน มันคล้าย มันคล้ายๆกันหมดเลยเนาะ เกี่ยวกับการพูดหมดเลย แต่ว่าอันไหนที่เป็นการพูดเพื่อขอร้อง อ้อนวอนนะครับ อ้อนวอน วานก็คือขอให้ไปไปหยิบของมาให้อะมันแต่มันไม่ถึงขั้นขอร้องอ่ะอ่ะวานหยิบของให้หน่อยครับอย่างเงี้ยฮะ อ่อนหวานก็คือการพูดเหมือนกันแต่เป็นการพูดที่ใช้ถ้อยคำสุภาพน้ำเสียงสุภาพอย่างเงี้ยนะครับ พร้อมนะ ไม่มีข้อไหนต้องแก้เนาะกดตรวจเลยครับ กดที่รูป อ่าแว่นขยาย เรียบร้อยครับ ตอนที่ห้าถูกทุกข้อเลย ตอนที่สี่ก็ถูกทุกข้อขึ้นสีเขียวหมดเลยเห็นไหมครับ ถ้าผิดจะขึ้นสีแดง ตอนที่สามก็ถูกหมด ตอนที่สองก็ถูกหมด ตอนที่หนึ่งก็ถูกหมด และแน่นอนคะแนนได้สิบเต็มครับ <laughs> ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดหรือเรื่องอื่นๆ หรือมีข้อแนะนำติชมยังไง อย่าลืมฝากไว้ในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ครูนิวสอนภาษาไทยขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เรียนกันอย่าท้อมาเถิดหนอเรียนคำแม่กนมาเถิดหนอเรียนคำแม่กน